สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรากลับมาที่นาพ่อใหญ่อีกครั้งนะคะ
สวัสดีครับทุกคน
วันนี้เรามาดูอะไรกันลูก
มาดูน้ำที่มันท่วมนาครับ
ข้ามคันนาแล้วใช่ไหมอันนี้คือคันนาที่น้องก้องเดินเมื่อคลิปที่แล้วนะคะทุกคน
ครับ ตอนนี้มันข้ามหมดแล้วครับ
มันข้ามไปหมดแล้วเนาะ น้ำลึกเลยอะ
ไส้เดือนมันเป็นอยู่เป็นก้อนกันเลยเนี่ย
ไส้เดือนมันหนีน้ำเข้ามาเหรอครับ
ครับ มันเป็นก้อนเป็นก้อนเลยอะ
ครับ ไหนน้ำลึกไหม ดูสิ
ลึกไปได้ครับ
โอ้ นั่นไส้เดือน สองก้อนนั้นไส้เดือนนะคะทุกคน
เนี่ยครับ
ตรงนี้เป็นจุดที่น้ำไหลเข้านาเรานะคะทุกคน ฝั่งซ้ายเป็นคลอง ฝั่งขวาเป็นนาเรานะคะ ตอนนี้ทำคันดินกั้นน้ำไม่ให้น้ำไหลเข้านาเราแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้เครื่องสูบน้ำสูบน้ำจากในนาให้ไหลกลับลงไปในคลองนะคะ ถ้าระดับน้ำในนาเราเยอะเกินไปอาจทำให้ต้นข้าวเราตายได้ค่ะ
ตรงนี้เราเคยมาแทงหน่อไม้ตอนนู้นแต่ตอนนี้มันแทงไม่ได้แล้วครับมันเป็นน้ำมันขึ้นเต็มเลยครับ
น้ำมันขึ้นมาถึงโคนหน่อไม้เลยเนาะ
ครับ
ลงไปไม่ได้แล้วครับ
มีหน่อใหญ่ๆด้วยนะแต่ว่ามันเอาไม่ได้แล้ว
มันลงไปไม่ได้แล้ว ทุกคนคะ ตรงนี้ที่น้องก้องเคยมาแทงหน่อไม้
ตอนนี้น้ำมาถึงแล้วครับ
น้ำก็ขึ้น น้ำขึ้นมาถึงแล้วเนาะ ต้องให้ป๊าป๊าลงไปแสะให้ ก้องลงไม่ได้เดี๋ยวตกน้ำ
ไปจมน้ำ
ใช่ เดี๋ยวจมน้ำ
ดึงได้แล้ว อึ๊บ
ป๊าป๊าโชว์หน่อย นี่
เปื้อนอะไรออกมา อะไรมือ
ได้กี่อันลูกก้อง
3 อัน 4 อันครับตัวนู้นอีกป๊าป๊า ข้างล่างน่าจะมีอยู่อีกแต่ว่ามันเอาไม่ได้แล้ว
น้ำมันท่วม น้องก้องรับป๊าป๊าลูก ฝนตกแล้ว ฝนตกแล้วค่ะ
ฝนลงเม็ดปล่อยๆแล้ว
ฝนลงเม็ดแล้ว ดูน้ำทุกคนคะ ดูน้ำ น้ำขึ้นมาเยอะมา
ตอนแรกน้ำมันอยู่แค่ตรงนู้นตอนนี้น้ำมันขึ้นมาเพิ่มสูงขึ้นเท่ากับไผ่แล้ว
ก ใช่ใช่ ตอนแรกน้ำมันอยู่ต่ำใช่ไหม